นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสอง มหาดินแดนทั้งสี่ แค่ชื่อตอนกันนะครับ ก็โคตรที่จะยิ่งใหญ่เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลา อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดการการมองเห็นและ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับดินแดนแห่งความว่างเปล่านะครับ ณ ดินแดนที่ไม่มีใครได้รู้จักการที่หลานซีเหอนะครับ เป็นผู้นำในการสำรวจในครั้งกันนู้นนะครับ เป้าหมายหลักของพวกนางทุกคนนะครับ รวมไปถึงคนอื่นๆที่มาจากทั่วสารทิศนั่นก็คือการตามหาคำตอบนะครับ เกี่ยวกับ ต้นตอของโลกตามหาเกี่ยวกับพันธนาการแห่งสวรรค์และฟ้าดินท่าทีของหลานซีเหอแปรเปลี่ยนไปนางกำลังนั่งอยู่นะครับ ก็ได้เหยียดหลังตรงน้ำเสียงของนางนุ่มนวลมากขึ้น หลังจากที่เรานั้นอยากที่จะตามหาซึ่งการมีอยู่ของพันธนาการ แห่งสวรรค์ เราอยากที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับโซ่ตรวนแห่งสวรรค์ พันธนาการแห่งสวรรค์และฟ้าดิน ต่อมาเราเราผู้ต่อมาเราผู้ฝึกยุทธได้พบการมีอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่า ในตอนนั้นวัตถุประสงค์ในการสำรวจดินแดนแห่งความว่างเปล่าก็ได้แปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้ที่สามารถเข้าใกล้เมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าได้ ฐานการฝึกฝนจะพัฒนาไปยังก้าวกระโดดหลายขั้น และก็เพราะความโลภที่ผู้คนมี พวกเราเหล่ามนุษย์มีนั้นจึงลืมเป้าหมายดั้งเดิมไป ทุกคนเริ่มต่อสู้ห้ำหั่นกันเพื่อที่จะแย่งชิงครอบครองเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่า แต่แล้ววันหนึ่งสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อก็ปรากฏขึ้น มันได้สังหารผู้ฝึกยุทธทุกคน ที่ มันได้สังหารผู้ฝึกยุทธเกือบทุกคนก่อนจะขับไล่ผู้ที่เหลือรอดให้จากไป นี่มันต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่ครับ เมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าจะเติบโตเต็มที่ในทุกๆ สามหมื่น ปีเท่านั้น ในช่วงพันปีก่อนที่พวกมันจะโตเต็มที่ การต่อสู้ระหว่างมนุษย์ การต่อสู้เพื่อแย่งชิงเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้น การ ว่าการว่ากันว่าการที่ใครก็ตามเดินทางไปยังดินแดนแห่งความว่างเปล่า การเดินทางครั้งนั้นเปรียบได้ดังการเดินทางครั้งสุดท้าย หลานซีเอ๋อยังคงพูดต่อ หากผู้อาวุโสลู่ไม่รู้ว่าดินแดนแห่งความว่างเปล่าอยู่ที่ไหน ภายในใต้หล้านี้นั้นคงไม่มีใครร่วงรู้ได้อีก ลู่โจส่ายหัวอย่างเยือกเย็น มันเป็นความจริงที่ข้าไม่รู้ เจ้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างนั้นสินะ หลานซีเอ๋อได้ฟังขมวดคิ้ว แม้ว่าพวกเราเคยดินเคยเดินทางไปยังดินแดนที่ไม่รู้จักมาก่อน แต่ก็ไม่มีเคยเคยไปที่ดินแดนความว่างเปล่า แม้ว่าพวกเราเคยดินแดนเอ่อเคยไปยัง ดินแดนที่ไม่รู้จักมาก่อน แต่ก็ไม่มีใครเลยที่ ไปที่ดินแดนแห่งความว่างเปล่า หลายคนสับสนระหว่างดินแดนที่ไม่รู้จักกับดินแดนแห่งความว่างเปล่า เออผมก็สับสนนะครับ ตอนนี้สรุปมันที่เดียวกันหรือเปล่า เราผู้ฝึกยุทธหลายคนมีความเชื่อว่า พวกเขาเชื่อว่าที่ใดมีดินแดนแห่งความว่างเปล่า ที่นั่นก็จะมีเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าเติบโต แต่สำหรับข้าข้าคิดว่ามาความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทำไมเจ้าถึงคิดแบบนั้นกันล่ะ ลูโจถาม เนื่องจากสภาพแวดล้อมของดินแดนที่ไม่รู้จักนั้นเลวร้ายเกินกว่าที่จะพร่ำพรรณนาได้ ไม่มีใครมองเห็นดวงอาทิตย์จากที่นั่น มันเป็นสถานที่ที่มนุษย์ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ มันเป็นสถานที่ที่เหมาะสม สถานที่ที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ร้ายอยู่อาศัยกันมากกว่า และแล้วนะครับ เมื่อฟังมาถึงตอนนี้สือวูหยาอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมา เป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่นั่นมีสัตว์ร้ายที่ทรงพลัง สัตว์ร้ายที่ทรงพลังยิ่งกว่ามนุษย์อย่างพวกเรา โอ้น่าตกใจนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยเหรอ สัตว์ร้ายที่ทรงพลังยิ่งกว่ามนุษย์ อือหือ ในตอนนั้นเองนะครับ ทั่วทั้งชั้น เจ็ดสิบสอง ก็เงียบนะครับ ถูกปกคลุม ถูกความเงียบเข้าปกคลุมในทันที สือวูหยาพูดต่อ มนุษย์มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เรียกว่ามันสมองที่มี แต่ในปัจจุบันความเฉลียวฉลาดที่สัตว์ร้ายบางชนิดมีไม่ด้อยไปกว่าความฉลาดของมนุษย์ หญิงเจ้าเองคงเป็นเพียงสัตว์ร้ายที่มีสติปัญญาอยู่ในระดับต่ำ เมื่อหญิงเจ้าเติบโตไป เมื่อมันเติบโตเมื่อไหร่สติปัญญาคงไม่ด้อยไปกว่ามนุษย์แน่ และเดิมทีสัตว์ร้ายก็มีร่างกายและความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วด้วย ไม่แน่บางทีพวกเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ตกอยู่ในแผนการเลี้ยงดู แผนที่แผนการที่ชาวสภาหอคอยทมิฬเคยใช้ ไม่แน่ว่าบางทีตอนนี้เราสัตว์ร้ายกำลังอาจจะดูถูกดูแคลนและกำลัง เห็นพวกเราเป็นของเล่นดูก็เป็นได้ เออโคตรสุดนะครับ ทฤษฎีของสือวูหยาเนี่ย ถ้าหากพวกเราเราชาวยุทธนะครับ มนุษย์ที่ไล่ล่าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดสำหรับสัตว์ร้ายที่อยู่ขึ้นไปชั้นสูงนะครับ อาจจะมองว่ามนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงไม่ต่างกันนะครับ ตอนนี้เราสัตว์ร้ายเหล่านั้นอาจจะกำลังเฝ้าดูมนุษย์นะครับเล่นปาหีกันอยู่ก็เป็นได้ เออน่าสนใจนะครับ หลานซีเอ๋อที่ได้ฟังก็หันไปพูดกับสืออูหยาด้วยความชื่นชม แล้วเจ้าเป็นใครกัน สืออูหยาตอบข้าสาวกคนที่เจ็ดของจินถิงซานสืออูหยา หลานซีเอ๋อพยักหน้าก่อนพูดต่อ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้สักทีเดียวหรอกนะ มนุษย์อาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในแง่สติปัญญาก็เป็นได้ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเรายังพบหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตชั้นยอด ใช่แล้วสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่ไม่รู้จัก นี่นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คืออ่าดินแดนที่ไม่รู้จักกับดินแดนแห่งความว่างเปล่าสรุปมันที่เดียวกันหรือเปล่า แต่ดินแดนที่ไม่รู้จักนะมีเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่านะครับ ส่วนดินแดน ดินแดนเนี่ย ก็เป็นชื่อเรียกนะครับ ดินแดนที่ไม่รู้จักกับดินแดนที่ ดินแดนแห่งความว่างเปล่าซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ เมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขการถือกำหนดณที่ไหนอย่างไรนะครับเอาไว้ข้อมูลเปิดมามากกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่าอีกทีแต่เมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นดินแดนไหนก็ตามลู่โจที่ได้มาจากดินแดนที่ไม่รู้จักในที่นี้หมายถึงจีเตียนเต้านะครับ ก็สามารถนำพากลับมาได้ถึง สิบ สิบ สิบเมล็ดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดใช่ และแล้วนะครับ สิ่งมีชีวิตชั้นรอดงั้นเหรอสือวูหยาตกตะลึง มันยังมีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่ไม่รู้จัก สิ่งมีชีวิตชั้นยอดสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อยู่ในดินแดนที่ไม่รู้จัก สือวูหยาถามต่อเจ้าหอคอยหลานสือท่านพบมันมาก่อนอย่างนั้นสินะหลานสือไม่ได้ตอบนะครับสือวูหยาพูดต่อหากในโลกใบนี้มีสิ่งมีชีวิตชั้นยอดจริงข้าเกรงว่าพวกมันจะต้องมีอายุขัยยืนยาวแน่แล้วพวกมันจะไปอยู่ที่ไหนในโลกกันได้ล่ะคำถามของสือวูหยามเฉียบคมไม่ต่างอะไรกับใบมีดนะครับ เป็นอย่างที่ท่านพูดเดิมทีเป้าหมายการสำรวจแดนแห่งความว่างเปล่าคือการตามหาความลับ ของพันธนาการแห่งสวรรค์และโลกหากไม่มีใครสามารถทำลายกฎพันธนาการของสวรรค์และโลกได้พวกเราจะกลายมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ยังไงกันล่ะข้าได้ยินมาจากศิษย์พี่หก นางบอกเอาไว้ว่าเจ้าหอคอยหลานมีอายุเหลือเพียงแค่ห้าปีเท่านั้นฐานพลังการฝึกฝนที่เจ้าหอคอยหลานมีนั้นสูงส่งจนไม่อาจยังรู้ได้มันไม่ได้ด้อยไปกว่าพลังของเซี่ยเจินหลงที่มีแน่ข้าขอถามได้หรือเปล่าตอนนี้เจ้าหอคอยหลานท่านน่ะมีพลังฝึกฝนอยู่ระดับใดกันแน่แล้วทำไมท่านถึงมีชีวิตอยู่ได้แค่ห้าปีท่านมีเป้าหมายอะไรในการเข้าหาศิษย์พี่หกของข้ากันสือวูหยายิงคำถามเป็นชุดนะครับยังไม่หยุดหย่อน ความสงสัยที่สือวูหยามีทำให้ชั้นเจ็ดสิบสองกลับมาเงียบสงบ ทุกคนตกใจในสิ่งที่สือวูหยาพูดหยวนเอ๋อนะครับมองดูด้วยความสับสนนางสับสนว่าจนเผลอทำแก้วน้ำหลุดมือเปร่ง ทันทีที่แก้วน้ำร่วงหล่นนะครับมันก็ถูกหยดน้ำกลางอากาศนะครับอ่ามันถูกหยุดนะครับตัวทียังไม่ทันแตกมันถูกสายลมมันหนาวเหน็บพากลับไปที่โต๊ะทุกคนมองหลานสืออย่างพร้อมเพรียงบ้าเอ้ยไอสือวูหยาจู่ๆมึงมาพูดเรื่องอายุไขที่เหลืออยู่ไม่กี่ปีของเจ้าสภาหอคอยขาวเนี่ยมันมันมันบ้าจริงๆนะครับทุกคนไม่ตกใจก็แปลกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อใน อี พี หน้านะครับว่ามันจะเป็นยังไงจบลงยังไงก็วันนี้ อืม เดี๋ยวมันจะมีครึ่งตอนนะครับเดี๋ยวค่อยต่อพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้เจ็บคอแล้วโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ